ระบบเทพแห่งความโกลาหล ตอนที่สองระบบเทพมาถึง สองปีต่อมาสำนักวิญญาณยุทธหอสังฆราชเขตที่พักจระเข้ทองคำ นายน้อย ได้เวลาฝึกแล้วขอรับผู้รับใช้ชราเอ๋ยบอก อืม เข้าใจแล้ว นายน้อยผู้นี้ก็คือซ่งป่ายหยวนไม่ใช่สิตอนนี้เขาคือจินเซิงหยวนหลานชายของราชทินนามพรหมประยุทธ์จระเข้ทองคำ เนื่องจากจระเข้ทองคำได้รับเขาเป็นหลานบุญธรรม จระเข้ทองคำมีนามว่าจิน เฮ้อเขาจึงตั้งชื่อหลานชายของเขาว่า จิน เซิงหยวนปัจจุบันจินเซิงหยวนอายุสองปีแล้วเป็นที่รักใคร่ของจระเข้ทองคำอย่างมากเขารัก จินเซิงหยวนเหมือนกับหลานแท้ๆของเขาเอง และจินเซิงหอยวน ยังมีรูปร่างหน้าตาดังเทวดาตกสวรรค์ลงมาเกิดอีกด้วย เขาใส่เสื้อชุดขาวแหวกเผยหน้าอก ใส่เครื่องประดับสร้อยทองแขวนไว้กลางหน้าอกที่ขาวใส แหวนมิติสีแดงที่นิ้วกลางข้างซ้ายดังคุณชายผู้สูงศักดิ์ และคำพูดแต่ละคำของเขาก็ดูมีเสน่ห์คมคาย ผมของเขามีสีขาวยาวถึงปลายสอกอ มัดรวบได้ดูดี หน้าตาหล่อเหลาตาโตสีฟ้าจมูกโด่งปากเล็กได้รูปจิ้มลิ้ม ไม่ว่าผู้ใดได้พบปะก็จะหลงรักไปตามๆกัน ถอดแบบจากความหล่อในชาติที่แล้วของเขา ต่างกันที่ในชาตินี้เขามีสีผมที่เป็นสีขาวและดวงตาที่เป็นสีฟ้าเท่านั้น ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเช้า เป็นเวลาฝึกของจินเซิงหยวนตั้งแต่จระเข้ทองคำรับเขาเข้ามาเป็นหลานชาย จระเข้ทองคำจึงให้เขาฝึกตั้งแต่เขาเพิ่งเริ่มเดินได้ เพื่อให้หลานชายของเขามีรากฐานการฝึกฝนที่ดี จินเซิงหยวนก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใด เพราะเขารู้ดีแล้วว่าที่นี่คือโลกของวิญญาจารย์ ทวีป douluo ซึ่งใช้ความแข็งแกร่งและอำนาจเป็นเครื่องบ่งบอกสถานะในสังคม การฝึกของเขานั้นเข้มข้นมาก ตั้งแต่ ห้าถึงสิบ โมงเช้าเป็นเวลาวิ่ง สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายโมงเป็นเวลาพักผ่อนอาบน้ำและทานอาหาร บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเป็นเวลาอ่านหนังสือและนั่งสมาธิ ศูนย์จุดห้า โมงเย็นถึงสามทุ่มเป็นเวลาฝึกต่อสู้จริง สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนต่อสู้วิญญาจารย์รวมถึงสัตว์วิญญาณด้วย เวลาที่เหลือเป็นเวลาพักผ่อนและนอนอ เขาฝึกแบบนี้มาเป็นเวลาหนึ่งปีกับสองเดือนแล้ว ปัจจุบันความแข็งแรงทางร่างกายของเขาเทียบเท่ากับวิญญาจารย์ที่มีระดับ ยี่สิบสอง ถึงแม้เขาจะยังไม่ได้ปลุกจิตวิญญาณของเขาก็ตาม ซึ่งทำให้จระเข้ทองคำพึงพอใจมาก ณ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเช้า เป็นเวลาที่เขาวิ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและสมรรถภาพในร่างกาย ให้อยู่ในจุดที่สมบูรณ์ที่สุด ในขณะที่เขาวิ่งเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายตามตารางการฝึกฝนร่างกายที่เหมือนปกติในทุกวัน เวลานั้นเอง จุดจุดจุด ติ้งระบบเทพแห่งความโกลาหลเปิดแล้ว จุดจุดจุด เอ๊ะจินเซิงหยวนตกใจมากและขณะเดียวกันก็ตื่นเต้นและดีใจมากเช่นกัน เสียงที่ออกมาจากในใจนี่คือระบบใช่ไหม ใช่ไหมระบบที่จะมอบให้กับผู้มาเกิดใหม่หรือเปล่า เขามีความทรงจำเกี่ยวกับชาติที่แล้วอยู่ด้วย เขาได้อ่านนิยายมังงะและดูอนิเมะมามากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรื่องของทวีปโต้ douluo ดินแดนที่เขาได้มาเกิดใหม่แห่งนี้ ห้าห้าห้า ระบบห้าห้าห้า เขาไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดกับเขาด้วย ห้าห้าห้า เขายิ้มย้อนในใจ ด้วยรอยยิ้มของเขาโค้งขึ้นซึ่งต่างกับลักษณะปัจจุบันของเขาที่ดูสุขุมมาตลอด ห้าห้าห้า มาเลยมาเลยระบบ ติ้งระบบเทพแห่งความโกลาหลเปิดแล้ว ติ้งระบบมอบหีบของขวัญมือใหม่แล้ว นายท่านจะเปิดเลยหรือไม่ จินเซิงหยวนตื่นตาตื่นใจ เปิดเลยสิรอไรจินเซิงหยวนแทบไม่ต้องคิด ติ้งยินดีด้วยท่านได้รับหีบรางวัลสูงสุดระดับเทพรางวัลที่ได้รับจิตวิญญาณสามชีวิตแพ็กเกจจิตวิญญาณสามชีวิตไม่สามารถเลือกได้จิตวิญญาณสามชีวิตจะเป็นเซตที่สอดคล้องกับร่างกายอย่างบริสุทธิ์ทอทู่ของนายท่านโดยเฉพาะ ห้าห้าห้าเอาสิเอาสิเลือกไม่ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยจิตวิญญาณระดับเทพสามจิตวิญญาณยังไงก็โกงสุดๆแล้ว จินเซิงหยวนคิดในใจ ติ้งยินดีด้วยท่านได้รับรางวัลแพ็คคู่จิตวิญญาณสามชีวิตพลังวิญญาณระดับสามสิบ เฮ้ย เอ้ย จริงดิระดับพลังวิญญาณระดับสามสิบนี้เคยมีหรือเปล่าเนี้ย นี่ฉันเป็นอัจฉริยะใช่ไหมเนี่ยห้าห้าห้าเขาดีใจสุดๆปกติในทวีป douluo ระดับขอองค์การปลุกพลังวิญญาณ พลังวิญญาณจะไม่เกินสิบระดับและแม้แต่เชียนเรินเสียในนิยายก็มีแค่ยี่สิบระดับเพียงผู้เดียวเท่านั้น เขามองไปรอบๆเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ เขาจึงหยุดวิ่งและพูดในใจว่าแถบสถานะ ติ่ง แผงระบบ นายท่าน จินเซิงหยวน จิตวิญญาณหนึ่ง ไม่ระบุ ศูนย์จุดสอง ไม่ระบุ ศูนย์จุดสาม ไม่ระบุ ระดับพลังวิญญาณ ระดับ สามสิบ ยังไม่ปลุกพลัง ร่างกาย สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พลังวิญญาณ ยังไม่ปลุกพลัง จิตวิญญาณ สอง พันเจ็ดร้อย แบบฝึกหัด กังฟูระดับปรมาจารย์ กระดูกวิญญาณไม่มี พื้นที่ระบบ ห้าสิบ ตารางเมตรยังไม่เปิดใช้ ร้านค้าระบบยังไม่เปิด วงล้อลอตเตอรี่ยังไม่เปิด แต้มระบบ ห้าพัน เชื่อยอ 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 ระบบฉันรักแกจินเซิงหยวนบูชาในใจ ไงละชาติก่อนอย่างหมาชาตินี้พี่จะเทพละนะ ฮ่าฮ่าก็คิดในใจแหละ เพราะภายนอกของเขาเป็นคนหล่อที่สุขุม อีอีแน่ละถึงภายในจะตอแหลแต่ภายนอกขอมีรูปลักษณ์ที่เท่ละนะอีอี อาพระเอกแบบนี้ บัดซบจริงๆเลย นายน้อยขอรับเป็นอะไรหรือเปล่าจะขอรับ ผู้รับใช้ชรากล่าว ไม่เป็นไรจินเซิงหยวนหันไปมองดูผู้รับใช้ชราที่เพิ่งเดินเข้ามาหา นายน้อยจะวิ่งต่อหรือเปล่า ชายชราเอ่ยถาม หืออืมแอมวิ่งสิเจ้าก็ไปทำธุระของเจ้าเถิด เขาวิ่งไปด้วยความปิติยินดี เมื่อรู้ว่าในอนาคตตัวเองจะเก่งกาจสักแค่ไหน สองปีต่อมา ณ ถนนรอบหอสังฆราช จินเซิงหยวนอายุสี่ปีเขาก็ยังฝึกฝนเช่นเคย เขาวิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา ห้า ชั่วโมงแล้ว แม้ว่าจะเหนื่อยเขาก็พยายามวิ่งต่อ เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกาย นับวันร่างกายของเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้น การออกกำลังกายทุกวันทำให้เขารู้ถึงประโยชน์ขององค์การฝึกฝน ถึงแม้ว่าเขาจะมีระบบที่เป็นกลโกงอยู่แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ฝึกฝนเรียนรู้ต่อสู้ ไม่ว่าจะต่อสู้กับวิญญาจารย์หรือสัตว์อสูรวิญญาณ เขาก็ทำได้ดีมาโดยตลอดปัจจุบัน จินเซิงหยวนมีความรู้มากล้น มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับนิกายวิญญาณระดับ สามสิบสาม แม้แต่สัตว์วิญญาณที่มีอายุ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ถึงแม้ว่าจินเซิงหยวนจะยังไม่ได้รับการปลุกพลังเลยก็ตาม จากการฝึกฝนของเขาตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา จินเซิงหยวนได้ถูกยกย่องจากหอสังฆราชว่าเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ เป็นสัตว์ประหลาดในหมู่สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งโดยที่ยังไม่ได้ปลุกพลัง ผลงานที่เขาสร้างขึ้นทำให้จระเข้ทองคำโอ้อวดต่อเหล่าปุโรหิตทั้งหลาย ในความสามารถของหลานชายของเขา ถึงแม้ว่าปุโรหิตหลายคนจะมีลูกหลานที่รุ่นราวคราวเดียวกับจินเซิงหยวนอยู่หลายคอนอ แต่ก็ไม่มีใครที่สามารถเปรียบเทียบได้กับจินเซิงหยวนได้แม้แต่หนึ่งในสิบเลยสักคน ในวันนี้ขณะที่จินเซิงหยวนพักผ่อนและรับประทานข้าวกลางวันอยู่นั้นเขาก็ได้เรียกดูแถบสถานะของตัวเอง เขาก็อมยิ้มด้วยความพึงพอใจอย่างที่สุดมิได้ ติ่ง แผงระบบ นายท่าน จินเซิงหยวน จิตวิญญาณหนึ่ง ไม่ระบุ ศูนย์จุดสอง ไม่ระบุ ศูนย์จุดสาม ไม่ระบุ ระดับพลังวิญญาณ ระดับ สามสิบ ยังไม่ปลุกพลัง ร่างกาย ห้าพันแปดร้อย พลังวิญญาณ ยังไม่ปลุกพลัง จิตวิญญาณ ห้าพันสี่สิบ แบบฝึกหัด กังฟูระดับปรมาจารย์ ฟันดาบระดับผู้เชี่ยวชาญ ยิงธนูระดับผู้เชี่ยวชาญ กระดูกวิญญาณไม่มี พื้นที่ระบบ ห้าสิบ ตารางเมตรยังไม่เปิดใช้ ร้านค้าระบบยังไม่เปิด วงล้อลอตเตอรี่ยังไม่เปิด แต้มระบบ หนึ่งแสนหกหมื่น นี่คือผลการเปลี่ยนแปลงในตลอดสองปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ระบบถูกปลุกขึ้น ค่าพลังกายและจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นจากการฝึกซ้อมต่อสู้และนั่งสมาธิ ในนอกจากนี้เขายังได้ฝึกฝนทักษะฟันดาบและยิงธนูเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย และทักษะการใช้กังฟูนั้นเขาเรียนรู้มาจากชาติก่อน ซึ่งในชาติก่อน กังฟูเป็นแค่ทักษะการออกกำลังกายที่ธรรมดา แต่ในทวีปโต้วอหลัวมันได้กลายเป็นทักษะการต่อสู้ระยะประชิดที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และที่เขาสะสมมาโดยตลอดนั่นก็คือแต้มของระบบซึ่งแต้มของระบบจะได้มาจากการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับวิญญาจารย์หรือสัตว์วิญญาณ และจะเพิ่มเป็นสองเท่าเมื่อได้ทำการสังหารไม่ว่าจะเป็นวิญญาจารย์หรือสัตว์วิญญาณก็ตาม แต่จินเซิงหยวนฆ่าแค่สัตว์วิญญาณที่นำมาฝึกซ้อมเท่านั้นเขาไม่เคยฆ่าคนเลย วันนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาน ณ สนามฝึกใต้ดิน คาราวะขอรับนายน้อยเซิงหอยวน ยามทั้งสองหน้าประตูสนามฝึกทักทาย ยามหน้าประตูทั้งสองคือวิญญาจารย์ ระดับ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสอง พวกเขารู้จักจินเซิงหยวนดี เพราะจินเซิงหยวนจะมาฝึกฝนการต่อสู้กับสัตว์วิญญาณที่นี่ทุกคืน อืม คำพูดตอบกลับของจินเซิงหอยวน แม้จะสั้น แต่ยามทั้งสองก็โค้งคารวะอย่างเคารพ เพราะพวกเขารู้ดีว่าจินเซิงหยวนนั้นเป็นคนที่สุขุมและสง่างาม จะไม่พูดอะไรที่ไร้สาระเด็ดขาด แต่ในใจของจินเซิงหยวนนั้นเขาได้บอกพวกยามทั้งสองว่าทำได้ดีมากเจ้าทาสทั้งสอง วันหลังข้าจะมอบเหรียญทองเป็นรางวัลแก่ชีวิตของพวกเจ้า ฮ่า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 เป็นแค่คำพูดในใจเพราะปกติแล้วจินเซิงหยวนเขาต้องรักษารูปลักษณ์ภายนอกของเขาให้ดูสง่างามและน่าเคารพอยู่ตลอดเวลา ดอกจันดอกจันก็ประมาณว่าต้องดูหล่อเท่อยู่เสมอละนะ ก่อนเข้าไปในสนามฝึก มือยอวันนี้ท่านปู่มาหรือเปล่า จินเซิงหยวนเอ่ยถามผู้รับใช้ชราด้านข้างที่ติดตามเขามา ขอรับนายน้อย ตอนนี้ท่านปุโรหิตกำลังรอนายน้อยอยู่ด้านในขอรับ อืม ไปกันเถอะจินเซิงหยวนกล่าว เมื่อเข้าไปด้านในก็ได้เจอกับชายร่างใหญ่ใส่ชุดเกราะสีทองท่าทางดูองอาจ อยู่ณที่นั่งของผู้ชั่วโมง ที่นั่งนี่คือราชทินนามพรหมยุทธจระเข้ทองคำระดับ เก้าสิบแปด คารวะขอรับท่านปู่ ฮ่าฮ่าฮ่าดี ดี หยวนน้อยวันนี้เจ้าจะต่อสู้กับสัตว์วิญญาณแบบไหนเหรอ จระเข้ทองคำเอ่ยถามด้วยความสนใจ ท่านปู่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของหลานดีขึ้นมากหลานคิดว่าจะต่อสู้กับสัตว์วิญญาณที่มีอายุมากกว่า สามพัน ปีและจะดีมากถ้าเป็นประเภทความเร็วจิน เซิงหยวนบอก เอาสิ ลองดูก็ได้จระเข้ทองคำเอ่ยออกมายังไม่กังวล เพราะเขารู้ดีว่าจินเซิงหยวนแข็งแกร่งแค่ไหนเมื่อสามเดือนก่อน เขาได้เริ่มท้าทายกับสัตว์วิญญาณพันปีแล้ว และยังเอาชนะมาได้อีกด้วย ถึงวันนี้จะต่อสู้กับสัตว์วิญญาณที่มีอายุกว่า สามพัน ปี เขาก็ยังมั่นใจในหลานชายของเขา และถึงแม้จะผิดพลาดและอยู่ในช่วงวิกฤต เขาก็สามารถช่วยเหลือได้ทัน จึงไม่ได้เป็นปัญหาในการท้าทายสัตว์วิญญาณในครั้งนี้ ดอกจันดอกจันตอนต่อไปรอหน่อยนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะจะตัวเอง